สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ The Queen Gambit ในซีซั่นที่ 1 part ที่ 2 สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู part 1 สุดซอยขอแนะนำให้กลับไปดูตามลิงก์ที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ ส่วนคนที่ดูแล้วเรามาร่วมลุ้นกันต่อเลยค่ะ ที่ชั้นเรียนภาษารัสเซีย เบธได้รู้จักกับกลุ่มเด็กมหาลัย ซึ่งถือเป็นการเปิดโลกใหม่ให้กับเธอ เบธเริ่มสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และมีเซ็กเป็นครั้งแรก ซึ่งเธอแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ในวันที่เบธจบการศึกษาในระดับมัธยมปลาย แม่ได้มอบนาฬิกาข้อมือที่สลักข้อความด้วยรักจากแม่เป็นของขวัญให้ ซึ่งเบธชอบและใส่มันตลอดเวลา ตอนนี้เธอได้รับเชิญไปแข่งในระดับนานาชาติแล้ว ระหว่างการเดินทางไปร่วมแข่งขันที่เม็กซิโกซิตี้ แม่บอกว่าเธอได้นัดเจอกับเพื่อนทางจดหมายชาวเม็กซิกัน ชื่อมานูเอล เธอให้เขามารับพวกเธอที่สนามบิน แม่ตื่นเต้นมากที่จะได้เจอเขา ในขณะที่แม่แต่งตัวสวยและใช้เวลาร่วมกับมานูเอลอย่างมีความสุข เบธกลับหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือวิเคราะห์เกมกระดานในห้องพัก จนแม่บอกให้เบธผ่อนคลายบ้าง เพราะเบธมักจะเล่นได้ดีกว่าเวลาที่ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง เบธจึงออกไปเดินเล่นที่สวนสัตว์ พลางดื่มเบียร์ไปด้วย ทำให้เบธนึกย้อนไปถึงสิ่งที่ลุงไซเบลเคยสอน ว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ พรสวรรค์ของเธอต้องแลกด้วยอะไรบางอย่าง เวลาที่เธอครุ่นคิดถึงชัยชนะ เธอได้เก็บสะสมความโกรธไว้มากมายข้างในด้วยเช่นกัน แม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย เธอคงไปดูการแข่งในรอบเช้าไม่ได้ แต่ก็บอกให้เบธกลับมาเล่าให้เธอฟังด้วย เพราะเธอไม่อยากพลาดสิ่งสำคัญทุกเรื่องของลูกสาว เบธเอาชนะนักแข่งระดับนานาชาติได้ จนเป็นที่จับตาของสื่อ แต่คนที่เบธต้องการแข่งด้วยที่สุดก็ยังคงเป็นบอกอภาพตัดมาที่เบธ เธอเดินกลับมาอย่างห้องพัก แม่ของเธอยืนเศร้าๆที่ระเบียง พร้อมบอกเบธว่ามานูเอลจะไม่มาหาเธออีกแล้ว เขาต้องไปทำธุระและคงไม่กลับมาอีก เหมือนกับคุณวิสลีย์สามีของเธอ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่แม่ก็มีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาอยู่กับมานูเอล อย่างไรเสีย แม่ก็ยังมีเบธอยู่ด้วยเสมอ รอบถัดมาเบธต้องแข่งกับเด็กชายชาวรัสเซีย จอร์จีกิเลฟ พวกเขาแข่งกันอย่างสูสีเป็นเวลากว่า 5 ชั่วโมง จนต้องเลื่อนเวลาเพื่อแข่งขันกันต่อในวันพรุ่งนี้ ในตอนเช้าแม่ยังคงนอนป่วยอยู่บนเตียง เบธจูบแม่ที่หน้าผากก่อนออกมาแข่งขันต่อ ในรอบนี้เบธลองผ่อนคลาย รวมไปถึงการลุกออกมาจากโต๊ะแข่งบ่อยๆ จนจอจีเองเสียสมาธิและยอมแพ้ เบธกล่าวชื่นชมในฝีมือของจอจี ช่วงบ่ายแม่ก็มีอาการดีขึ้น แม่จึงไปเล่นเปียโนที่ล็อบบี้ของโรงแรม เธอเล่นดีมาก จนคนทั้งฮอลล์ตบมือให้ ในระหว่างที่เบธอยู่ในลิฟต์ กลุ่มของบอกรอฟได้เดินเข้ามาในลิฟต์พอดี พวกเขาได้พูดถึงรูปแบบการเล่นของเบธด้วยภาษารัสเซีย ว่าเธอเป็นพวกขี้เมาและชอบเล่นเชิงรุกจนไม่ระวังหลัง เบธที่แอบฟังอยู่และรู้ว่าพวกเขาพูดถึงเธออย่างไร แมทและไมค์เพื่อนฝาแฝดของเบธบอกว่า คนที่มากับบอกอฟคือเบอร์ 2 และ 3 ของโลก พวกรัสเซียเป็นผู้เล่นที่เก่งมากเป็นอันดับต้นของโลก การแข่งขันนัดชิงระหว่างบอกอฟและเบธได้เริ่มต้นขึ้น โดยบอกอฟเป็นฝ่ายเปิดเกมด้วย บอกอฟเดินหมากด้วยความสุขุม วิเคราะห์การเดินอย่างเฉียบขาด จนเบธต้องยอมแพ้ เธอกลับห้องด้วยความหงุดหงิด และเล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมการแข่งรอบนี้ แต่แม่ของเธอนอนนิ่งอยู่บนเตียง แม่ครอบครัวเพียงคนเดียวของเธอได้จากไปแล้ว หมอบอกว่าน่าจะเกิดจากไวรัสตับอักเสบ เบธเครียดมากและขอให้หมอสั่งยาระงับประสาทให้เธอ แต่เขาบอกว่าในเม็กซิโกเบธสามารถซื้อยานั้นได้โดยไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ส่วนทางโรงแรมยินดีช่วยเบธในการจัดการเอกสารและออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ เพื่อไม่ให้เบธพูดถึงโรงแรมในทางเสียหาย รวมถึงการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ปริมาณมาก เบธโทรแจ้งข่าวการตายให้คุณวิสลีย์ทราบ เขาดูไม่เสียใจอะไร และบอกให้เบธจัดการทุกอย่างโดยไม่ต้องมีเขา เขาจะยกบ้านที่เคนตักกี้ให้ถ้าเธอยอมผ่อนต่อ เบธพาร่างอันไร้วิญญาณของแม่กลับไปยังสหรัฐ ทุกครั้งที่เธอคิดถึงแม่ เธอจะดื่มกิฟสัน ซึ่งเป็นเครื่องดื่มโปรดของแม่ และเอาเสื้อผ้าที่ยังมีกลิ่นของแม่มาใส่ เมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านที่เคนตักกี้ เบธที่กำลังจิตใจอ่อนแอ ได้รับโทรศัพท์จากเบลติกอดีตคู่แข่ง เขาเสนอตัวจะช่วยพัฒนาทักษะของเธอ เพื่อเตรียมตัวลงแข่งชิงแชมป์สหรัฐ เบธที่ไม่อยากอยู่คนเดียว จึงขอให้เขามาหาเธอในทันที เบลติกขนหนังสือมากมายมาให้เธออ่าน และเล่นหมากรุกด้วยกัน เบลติกบอกว่าเบธมักจะเล่นด้วยความโกรธ ทำให้พลาดได้ง่ายในช่วงปลายกระดาน เบลติกเห็นยาระงับประสาทของเบธในห้องน้ำ จึงเริ่มเป็นห่วงเธอ เบลติกมาหาเบธและอยู่เป็นเพื่อนเธอทุกวัน จนในวันหนึ่งเขาอดใจไม่ไหวและจูบเธอ เธอไม่ได้ปฏิเสธเขา แถมยังชวนให้เขามาอยู่กับเธอที่บ้าน หลังจากย้ายมาอยู่ด้วยกัน เบลติกรับรู้ได้ว่าลึกๆแล้วเบธไม่ได้รักเขาเหมือนที่เขารักเธอ ในหัวของเบธมีแต่หมากรุก ยิ่งได้ใช้ชีวิตกับเบธมากเท่าไหร่ เขาทนกับความหมกมุ่นในการเล่นหมากรุกเพื่อชัยชนะของเบธไม่ไหว จนรู้ตัวว่าตัวเองอาจจะไม่ได้รักหมากรุกขนาดนั้น เขาตัดสินใจย้ายออกและมุ่งหน้าที่จะเป็นวิศวกรไฟฟ้าแทน เบธที่แสดงออกไม่เก่ง แต่ก็พยายามพูดรั้งเขาไว้ เพราะลึกๆเธอเองก็ไม่อยากอยู่คนเดียว ก่อนจากไป เบลติกเตือนให้เบธระวังเรื่องปัญหาการใช้ยาของเธอ เบธใช้ชีวิตต่อเพียงลำพังและมุ่งมั่นแข่งขันหมากรุกต่อไป เธอลงแข่งชิงแชมป์สหรัฐในปีถัดมา เบนนี่ได้ลงแข่งในครั้งนี้ด้วย เบนนี่ชวนเบธเล่นหมากรุกแบบเร็วด้วยกันกับเขาและเพื่อนๆ เธอหงุดหงิดที่แพ้เขาไปหลายตา เธอกลับมาที่ห้อง เอาเสื้อคลุมของแม่มาใส่ ทุกครั้งที่เธอเศร้าและเหงา เธอจะเอาของของแม่มาใส่เพื่อให้รู้ว่าเธอมีแม่อยู่ข้างๆเสมอ ในรอบสุดท้ายของการแข่งชิงแชมป์สหรัฐ ระหว่างเบธกับเบนนี่ เบธสามารถแก้มือและชนะเขาได้หลังจบเกม พวกเขาไปดื่มต่อที่บาร์ เขาถามว่าเบธวางแผนอย่างไรต่อไป เพราะคนที่ได้รับแชมป์สหรัฐจะได้รับเชิญไปแข่งนัดกระชับมิตรที่มอสโก โดยบอกอฟจะลงแข่งในนัดนี้ด้วย เธอยังไม่มีแผน เบนนี่จึงชวนเธอไปอยู่กับเขาที่นิวยอร์กเพื่อวางแผนการเล่นและวิเคราะห์กระดานหมากรุกด้วยกัน โดยไม่มีเซ็กมาเกี่ยว เธอตอบตกลง เบธเองเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้เบนนี่ เพราะทั้งคู่มีความหลงใหลในหมากรุกเหมือนกัน หลังจากฝึกซ้อมกับเบนนี่ที่นิวยอร์ก เบนนี่บอกว่าจุดแข็งของพวกรัสเซียคือการช่วยคิดวิเคราะห์กระดานกันเป็นทีม ในขณะที่คนอเมริกันชอบฉายเดี่ยว เบนนี่จึงชวนเพื่อนๆของเขามาเล่นหมากรุกด้วยกัน โดยมีครีโอเพื่อนสาวชาวฝรั่งเศสมาร่วมวงด้วย หลังจากเพื่อนๆแยกย้ายกลับบ้าน เบนนี่ที่รู้สึกปลื้มความเก่งของเบธและเริ่มหวั่นไหว ทั้งคู่มีเซ็กกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เบธรู้สึกดีมากๆ แต่เบนนี่กลับเอาแต่พูดถึงเรื่องหมากรุกจนเธอหมดอารมณ์ เบธมุ่งหน้าไปที่ปารีส เธอได้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเธอได้เตรียมตัวมาอย่างดี เพื่อลงแข่งนัดล้างตากับบอกรอฟอีกครั้ง การแข่งแบ่งออกเป็น 5 รอบ จากผู้เล่น 6 คน เบธตั้งใจกับการแข่งขันครั้งนี้มาก เธอไม่ดื่มเหล้าและอ่านหนังสือตลอดทั้งวัน จนกระทั่งสามารถชนะคู่แข่งที่เก่งกาจเพื่อเข้าไปแข่งกับบอกอฟได้สำเร็จ ในคืนก่อนแข่งนัดล้างตา ครีโอได้แวะมาหา คะยั้นคะยอให้เบธไปนั่งดื่มที่ล็อบบี้ด้วยกัน เบธคิดว่าแค่แก้วเดียวคงไม่เป็นไร แต่มันก็เลยเถิด เธอเมาไม่ได้สติ จนพนักงานโรงแรมต้องเข้าไปเรียกเธอในตอนเช้า เพราะใกล้เวลาเริ่มการแข่งขันแล้ว เบธกินยาเม็ดสีเขียวก่อนจะรีบลงไปอย่างสนามแข่ง แม้เธอจะพยายามเก็บอาการ แต่ทุกคนก็สังเกตได้ว่าเบธเมาค้างมาและไม่มีสมาธิในการแข่ง แม้เบธจะพยายามอย่างสุดความสามารถ แต่เธอก็ต้องยอมแพ้ต่อบอกอฟอีกครั้งทั้งน้ำตา เธอเดินทางกลับไปที่บ้านในเล็กซิงตัน เบนนี่ขอร้องให้เธอมาอยู่ที่นิวยอร์กกับเขา เพราะเขารู้ว่าเบธจะกลับไปดื่มเหล้าอีกถ้าต้องอยู่คนเดียว เธอปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากเบนนี่ เบธสับสน ผิดหวัง ท้อ และต้องการอยู่คนเดียว ทนายความได้แจ้งกับเบธว่าคุณวิสลีย์ไม่ยอมเซ็นสัญญาเรื่องโอนบ้านให้ตามที่เขาเคยบอก เขากลับคำพูด และอ้างว่าเขาเพียงอนุญาตให้เบธอยู่อาศัยในบ้านได้ชั่วคราวเท่านั้น เบธบอกว่ายังไงเธอก็ยังเป็นลูกของเขาตามสิทธิ์ เขาเองเป็นคนรับอุปการะเธอ คุณวิสลีย์จึงบอกไปว่าเขาไม่เคยอยากจะรับเบธเป็นลูกเลย แต่ต้องทำเพื่อตามใจภรรยาเท่านั้น เบธรู้สึกสมเพชผู้ชายคนนี้ เธอเสนอว่าถ้าเขาอยากได้เงิน เธอยินดีจะซื้อบ้านหลังนี้ต่อ แต่เธอจะหักเงินบางส่วนที่เธอออกค่างานศพแม่ไป คุณวิสลีย์จึงยอมโดยดี ไม่นานสมาพันธ์คริสเตียนได้เสนอจะเป็นสปอนเซอร์ให้เบธในการเดินทางไปแข่งขันที่มอสโก พวกเขายอมทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อแสดงให้เห็นศักยภาพเหนือคอมมิวนิสต์ เบธเริ่มกลับมาดื่มอีกครั้ง และดื่มหนักกว่าเดิม เบลติกแวะมาที่บ้านของเบธหลายครั้งด้วยความเป็นห่วง แต่เธอไม่เคยออกมาเจอกับเขา เบธได้รับเชิญไปงานแข่งขันระดับชิงแชมป์รัฐเคนตักกี้เพื่อสัมภาษณ์ให้กับหนังสือพิมพ์ แอนเนตเข้าไปทักทายเบธ ตอนนี้เธอเรียนแพทย์อยู่และมาเพื่ออวยพรเบธ เบลติกมาหาเบธที่งานด้วยความเป็นห่วง พ่อเขามีปัญหาเรื่องติดเหล้าเหมือนกัน เบธรู้สึกว่าเธอกำลังโดนดูถูก ในขณะที่ชีวิตของเธอกำลังยุ่งเหยิง คนที่เธอรู้จักต่างกำลังเรียนต่อในมหาลัย และมีอนาคตที่มั่นคง โจลีนเพื่อนเก่าจากบ้านเด็กกำพร้าได้มาเยี่ยมเบธเพื่อชวนเบธไปงานศพของลุงไซเบล ตอนนี้โจลีนจบมหาวิทยาลัย และทำงานเป็นผู้ช่วยทนาย โจลีนเอาหนังสือของลุงไซเบลมาคืน เธอยอมรับว่าเป็นคนขโมยไป เพราะโกรธที่เบธได้คนอุปการะ เบธพาโจลีนไปดูบ้านเก่าที่เธอเคยอยู่กับแม่ตอนเด็ก แม่ของเธอเป็นคนมีฐานะและพ่อเป็นเศรษฐี แต่ชะตาชีวิตมันคงซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจ พวกเธอกลับไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เบธนึกถึงตัวเองตอนเด็ก เธอยังไม่ได้คืนเงินให้เขาตามสัญญาเลย เบธลงไปที่ห้องใต้ดิน และพบว่าลุงไซเบลเองก็ไม่เคยลืมเธอเลย เขาคอยเก็บข่าวและบทความต่างๆ ที่ลงเกี่ยวกับเบธ และยังคงเก็บรูปที่พวกเขาเคยถ่ายร่วมกันไว้เสมอ มันทำให้เบธอดนึกถึงอดีต และต้องชั่งใจเรื่องความสำคัญในชีวิตอย่างเลี่ยงไม่ได้ เบธเสียใจมาก เธอเก็บอารมณ์ไว้ไม่ไหว จนเธอต้องร้องไห้ออกมา ตัดมาที่เช้าในอีกวันหนึ่ง ตัวแทนของสมาพันธ์คริสเตียนมาทำข้อตกลงกับเบธเรื่องการออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้ แลกกับเบธจะต้องแสดงจุดยืนที่ยึดมั่นในคริสตจักรและศรัทธาเหนือคอมมิวนิสต์ เบธปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่ตัวเธอ เธอต้องการไปแข่งขันในฐานะของนักหมากรุกคนหนึ่ง มากกว่าการเป็นตัวแทนในการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ ตอนนี้เบธต้องหาทางจ่ายค่าเดินทางเอง เบธขอความช่วยเหลือจากเบนนี่แต่เขาปฏิเสธ เพราะเบธไม่เคยฟังคำแนะนำของเขาเลย เบธเป็นคนเลือกอยู่คนเดียวในตอนที่เขาเสนอตัวจะช่วย ส่วนรัฐบาลก็ปฏิเสธจะช่วยเหลือเรื่องเงิน แต่เสนอจะส่งคนเพื่อคุ้มครองเธอในระหว่างอยู่ที่โน่น โจลีนให้เบธยืมเงินที่เธอสะสมไว้เรียนต่อกฎหมาย เบธซาบซึ้งที่โจลีนเข้ามาช่วยเหลือเธอในตอนที่เธอลำบาก โจลีนเลยบอกว่าทั้งลุงไซเบลและทุกๆคนคอยตามข่าวของเบธตลอดในช่วงหนึ่งของชีวิตที่มีกันแค่เราเหมือนพี่น้องแท้ๆ และเราจะมีกันและกันเสมอ ที่มอสโก เธอได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี มีคู่แข่งจากนานาประเทศ ทั้งจากสวีเดน ฝรั่งเศส อิตาลี และโซเวียต ในตอนแรก ผู้เล่นคนอื่นๆ ไม่เห็นว่าเธอเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอะไรในสายตาของพวกเขา แต่เบธเดินหมากได้หนักแน่นจนคู่แข่งต้องพ่ายแพ้ แม้แต่บอกอฟยังสนใจกระดานการเดินหมากของเธอ เบธเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ มาถึงรอบที่เบธต้องแข่งกับลูเชนโก ผู้เล่นอาวุโสที่มีประสบการณ์โชกโชน การแข่งยืดเยื้อจนต้องเลื่อนไปแข่งต่อในวันพรุ่งนี้ ระหว่างทางกลับห้อง เบธเห็นนักแข่งชาวรัสเซีย ช่วยลูเชนโกวิเคราะห์กลยุทธ์ที่จะใช้แข่งกับเธออยู่ เบธจึงนั่งวิเคราะห์การแก้เกมคนเดียวจนดึก เบธกู้สถานการณ์ได้และคว้าชัยชนะ ลูเชนโกยังออกปากชมเธอ เบธล้มตัวลงนอนบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า เธอย้อนนึกถึงวันที่แม่กลับไปหาพ่อ แต่พ่อได้มีครอบครัวใหม่และไล่พวกเขาไป แม่ของเธอที่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป จึงตั้งใจขับรถชน แต่เบธกลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โชคชะตาอาจกำหนดให้เธอรอดชีวิต เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เบธตัดสินใจที่จะเลิกยาอย่างเด็ดขาด การแข่งขันนัดใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอกำลังจะเริ่มขึ้น การแข่งขันระหว่างเบธกับบอกอฟ หมากรุกเปรียบดั่งกีฬาประจำชาติของรัสเซีย ทั้งสื่อและประชาชนต่างจดจ่อกับการแข่งขันนัดนี้ การแข่งเป็นไปอย่างดุเดือดและกินเวลา บอกอฟขอเลื่อนการแข่งเป็นวันพรุ่งนี้ นักข่าวต่างรุมสัมภาษณ์เบธ เบธให้สัมภาษณ์พวกเขาไปว่า เธอเริ่มเล่นหมากรุกตอน 9 ขวบ ลุงไซเบลพานโลงสอนเธอมามากมาย และเขาเป็นนักหมากรุกที่เก่งมากคนหนึ่ง ทาวเองก็มาทำข่าวของเบธด้วย เธอดีใจมากที่ได้เจอทาวในมอสโก ทาวรู้ว่าตอนนั้นที่ลาสเวกัสเบธคงโกรธเขามาก เบธเองก็รับผิดที่เธอไม่ให้โอกาสเขาอธิบาย ทาวบอกว่าเบธเป็นคนที่พิเศษมากๆ จนเขาอยากจะรักษามิตรภาพนั้นไว้ ทาวถามว่าเบธต้องการให้เขาช่วยอะไรไหม ในหัวของเบธตอนนี้มีแต่ยาและเหล้า เธอเชื่อว่ามันช่วยให้เธอคิดภาพออกและเอาชนะเกมได้ ทาวบอกให้เบธมั่นใจในฝีมือของตัวเอง ที่ผ่านมาเบธสามารถชนะผู้เล่นเก่งๆพวกนั้นได้ด้วยตัวเองมาตลอด ตอนเช้าเบนนี่โทรหาเบธ เขาเบลติก แม็ก ไมค์ และเพื่อนๆคนอื่นที่สหรัฐ ช่วยกันระดมความคิดช่วยหาวิธีแก้หมากเกมนี้ให้เธอ เบธไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ทุกคนยังคอยช่วยและเป็นกำลังใจให้ บอกรอฟกลับมาแข่งกับเบธต่อ เบธรวบรวมสติและเดินหมากด้วยสัญชาตญาณของเธอ จนในที่สุดเบธก็เอาชนะบอกอฟได้ ทั้งสองจับมือกันด้วยมิตรภาพ แม้ตอนนี้เบธจะคว้าชัยจนเป็นแชมป์โลกจนโด่งดังและสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการหมากรุก ไม่ว่าจะในสนามแข่งหรือนอกสนาม เธอยังคงรักโลกของกระดานหมากรุกไม่เปลี่ยนแปลง
1xBet เว็บระดับโลก มีใบอนุญาตกฎหมายสากล ฝากถอน Mobile Banking True Wallet PayPal ผู้สนับสนุนสโมสร FC บาร์เซโลนาฤดูกาล 2019-2024 แจกฟรีสปิน 50 ครั้ง ใส่โค้ด PANDA 50 เล่นได้เลยไม่ต้องฝากถอน สมัครวันนี้รับโบนัส 2 ชั้น รับโบนัสฝากครั้งแรกแล้ว ยังได้รับสิทธิ์ cashback 500 หรือฟรีสปิน 30 ครั้งอีกด้วย สอบถามเพิ่มเติมที่ LINE @1xsupport
ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่อง The Queen Gambit ในซีซั่นที่ 1 ถ้าการสรุปเนื้อเรื่องในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบการสรุปเนื้อเรื่องของสุดซอย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องสุดซอยสปอยหนังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ